เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเองส่งอะไรวะ เนี่ยเหรอ
เอาอินโนเซนต์นะหลุดนะ
หนึ่งหนึ่งสอง
เอง
สาม
เฮ้ยมันโหดนะไอ้ต่อเนี่ยทำไปเล่น แต่เสียงมันไมค์ก้านเสียงเป็นอย่างนี้เหรอ แค่เนี้ยนะ มีคลิปอื่นอีกวะ
หนึ่งสอง
<laughs>
สาม
แต่กูขอดูโชคมันหน่อยดิ มันไม่ได้ stream นานแล้วเหรอ ว่าแม่งกากแน่เลยวะไอ้เหี้ย ยอดนิยม
ตายตายตาย
อ๋อ อันนี้คือร้านจีนอันนี้คือร้านจีนมันใช่ปะอันนี้คือร้านจีนมันใช่ปะ
ตายตายตาย เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยคลิปนี้ดูอะไรก็ฮาวะไอ้เหี้ยแก๊งอะไรวะที่มันด่าอะ
เปลี่ยนมีดไปชุบหน้าร้านหน่อยมึงแบ่งไปหน้าร้านหน่อยแบ่งไปหน้าร้านหน่อยแบ่งไปหน้าร้านหน่อย
ไปเหี้ย
อ๋อแต่มันมันไม่ได้กดไมค์นี่หว่ากูไม่สังเกต
เพื่อนดิเพื่อน สวย เพื่อนดิ
ต้องไปไหมนี่
มาดิ
เหี้ยกูชอบไอ้สัตว์เอ้ยขับรถไป Black Box แป๊บนึง
ขอปั๊มมาเลยนาโนดอะ
ลูกไหนอะพี่
หนามิลล่างหนามิลล่าง
แต่ปืนสี่มันยิงมันนะผมว่า มันดูยิงไวกว่าปืนสามอะ ไฟเลทอะ แล้วถ้าคนตายแล้วยังไม่ตายโอ้พูดอะไร หกปีเลยเหรอ คลิปนี้หกปีแล้วคลิปเดิมที่ดูเมื่อกี้นี่ ดูนะ หน้าหน้ามันต้องโยกเวลายิงเลยว่าจึ๊ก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 
มึงมันมันมันเหม่อเยอะนะต้องมานั่งเล่นกันนะ ใครกดได้มากดเลยเอาง่าย
ดูให้เป็น story นะครับทุกคน
รู้โลกใหม่ไม่มีเป้า
อารมณ์เกมนะครับทุกคนอารมณ์เกม ดูให้เป็น story นะเด็ก
อืม ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
กด
อย่างน้อยผมก็เป็นคนดี ผมบอกเลย อย่างน้อยผมก็เป็นสตรีมเมอร์มืออาชีพ
อ้าวอันนี้คือมันเหรอนี่คือมันดูดู
อีกทีวะ ขาใจ
ตรงนะไม่
อ๋อมัน
อันนี้มีป่ะ
อันนี้คือตอนเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์แล้วอันนี้คือตอนเปลี่ยนไมค์แล้ว
มีป่ะมีใครมีโฟร์เอฟแปด
มีมีมี
ต้องดูตอนที่เห็นหน้ามันถึงจะกัก
แต่กูไม่มีคนลบนะ ต้องหาคนลบอ่ะ
แม่มีไปดูหญิงด้วย
ๆ หัวออกสี โอ้โห บอลบอลหน่อยอะใส่แว่น ต่างหูสีทอง
พี่สองคนลบนะ
มีหูฟังที่คอ
บอลทองเหรอครับบอลทองเหรอ
ไม่ครับ บอลอ่า
ถึงยี่สิบนะ
ออกแบบบนบน
เหม่อไปแล้วเหม่อไปเท่าไหร่
ไปต้องสี่คนน่าจะมีเพื่อนจำได้
แล้วไปร้านไหนพี่
มีใครจะปั๊มอีกไหมถ้าไม่ปั๊มจะปัดนาโนนะ
มีมีพี่ยูขอปั๊มแป๊บ
โอ้โหดูหลอดเลือดได้อย่างเก่าไอ้เหี้ย
มีท็อปกับ
ดูดู
ผมกำลังไปพี่
พี่ปล่อย
ผมกำลังไปด้วย
เดี๋ยวไป
รีบไปนะรีบไปนะเดี๋ยวเวลาเท่าไหร่
มีคลิปนั้นฮาสุดแล้วคลิปตายอ่ะคลิปตายฮาสุดแล้วตายร้านแดงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สองสี่สิบสองสี่สิบ
ไม่ใช่ละโต้
มากดด้วยใครยังไม่กด
ที่ไหนครับที่ไหน
บินล่างนะบินล่าง
บินล่างนะบินล่าง
ครับ ช่วยจำเรียกร้านผมหน่อย
ต้องไปไหมต้องไปไหม
หามันหาเออไอต่อมันยุคแรกเลยนี่หว่า อันนี้ฮาสุดแล้วไอ้เหี้ยอันนี้ฮาสุดแล้วอันนี้ฮาสุดแล้ว ครบไหมครบยี่ไหมครบยี่ไหม
ครบ
ไม่กดเลยใช่ไหมพี่
กดเลยครับกดเลยกดเลยไม่น่าถึง
ไม่คือต้องอยู่ต้องอยู่ฝั่งไหนต้องอยู่ยังไง
พี่เฟยอยู่ไหนอ่ะ
อ่ากดกดแล้วมายืนจับห้าไว้ก่อน
เอ้ยกลุ่มกูมาเลยกลุ่มกูแล้วว่าขาดใคร
ขอปั๊มหน่อยใครยังไม่มา
ไอคิดว่าจะ
ใครตัววุฒตัววุฒมาหน่อยดิ
เนี่ยเอาพี่เล็กมาพี่เล็กมาอยู่ตีเราก็ได้
ไอ้คิดพี่ ไอ้กลุ่มกูขาดสองมีใครไม่มีกลุ่มเอ้ย
หนึ่งสามสิบ
มี พี่ดำขาดหนึ่งขาดหนึ่งกลุ่ม กลุ่มกูขาดหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปอยู่กลุ่มกลุ่มต่อให้
นี่ผมถ่าย TikTok เจอรองเท้าคล้ายๆอย่างนี้มาแต่เป็นลายเอ็กลายจอย Xbox ไอ้เชี่ยโคตรเฟี้ยว
นี่นอนอยู่นะนอนอยู่นะนอนอยู่นะ
อยากดูใช่ไหม
เดี๋ยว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 ไปอยู่กลุ่มกลุ่มต่อให้
ก่อนนะไม่ทันนะ กดกันก่อน
เล่นด้วยเหรอพี่ฮอกเล่นด้วยเหรอ
ล่างไปยืนรอได้ปะ
ไอโฟไอโฟมาผมดูดิโฟ
พี่ไปไหน
เฟยคนนะ
เอ้าอยู่เนี่ย
มา ครบแล้วใครเกินมาเลยโอเคมานั่นแหละครบ ซ้ายล่างเหมือนเดิมนะเหมือนซ้ายล่างกับซ้ายบนจะโดนหนักนะ
ครบไหมพี่
เอาไงเลยเขาเข้าไปไหม
ครบละ
เอ้ยชันนมพี่รู้เองคิดถึงเสมอไม่เป็นไรหรอกจำกันไม่ได้เอา
ครบที่สิบ
โอ้โห
เอ้ยไม่ไม่
จะจำได้ไหมเนี่ย
ขอล่างมาเติมหน่อยขอล่างมาเติม
ขวาล่างเอ้ย
ใครจะไปจำได้มันนานจัด
ไม่ขวาล่างไม่มี
ไปยืนกับพี่เฟิร์นใครอยู่ขวาบนอ่ะ
บนเนี่ยขวาบน
ครบยี่ไหมเนี่ยสรุปครบยี่ไหมเนี่ยสรุปครบยี่ไหมเนี่ย
อ้าวแล้วกูต้องอยู่ที่เดิมไหม
ไอ้จาไอ้โฟกอยู่ไหน
พี่พี่พี่
ต่อยืนด้วยกันก็ได้ไอ้ฟินช่วยช่วยกันก็ได้
เค้กอยู่ไหน
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมอยู่ที่ต่อผมอยู่ที่ต่อ
เดี๋ยว
ผมอยู่ที่พี่ต่อ
เฮ้ยอันนี้คือเป็นตี้ใหม่เหรอ
ตี้ไหนขาดพี่
ตี้ไฟ
ตี้ใหม่พี่ตี้ใหม่
ครบแล้วเนี่ย
อันน่ะอันอันล่าสุดพี่ต่อ
อันนี้มันชัดหน้างานพี่เดี๋ยวเข้าว่ากัน ตอนที่
รูปไหนวะไม่เห็นอ่ะ
ส่งพี่เพราะว่าวันนี้มันมันมีแค่แอร์ดับไงผมเลยไม่ได้ทำ
อ้าวเฮียแล้วแล้วอันนี้คือใหม่หมดเลยเหรอ
บีบบีบกันมาด้วยนะตรงพวกพี่ที่โล่งอ่ะ
เจ็ดนะเว้ยตรงนี้เจ็ดนะ
พี่ต่อไอไอจัดไม่มีปืนผมส่งผมส่งไอจัดไปอยู่
หัว
ส่งมาหากูส่งมาหากูส่งมาหากู
ไม่ฟรีไม่ฟรีไอจัดกับมาจัดไม่ฟรี
ไม่ฟรีไม่ฟรีชนห้าห้านะชนห้าห้านะแยกชนห้าห้านะ
พี่เฟยพี่เฟยช่วย
เนี่ยขวาบนเนี่ยขวาบน
โดนหนัก
คนละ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 
คิดมึงเตรียมข้าว
ช่วยดิเนี่ยกูช่วยกูช่วยฝั่งกูนะ
หัวฟ้าสนับหัวฟ้ายิงให้หน่อย
คนหมดแล้ว
ไอจัดพี่โดนซ้ำจัด
หลัง
หน้าบอกนอกวงไปแล้ว
ยิงยิงยิง
ยิงมากูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
หัวฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้า
หัวฟ้า
โอ้หัวฟ้าอยู่ล้ม
โดนปักปักหลังจับพี่
เพื่อนตายหลังคาหลังคา
เอ้ยสนับเอ้ยเพื่อนตายตรงกลางสองเอ้ยฝั่ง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 ซ้ายล่างซ้ายล่างสุดนะซ้ายล่างสุดนะโดนสนับหมดเลยนะ
กูโดนซ้ำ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 
หมดเลยนะมันน่ะเค้กเค้กเดินได้เค้กเดินได้เค้กมา
ถือปืนถือปืน
พับถือปืนพับถือปืนพับถือปืน เพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อย
เดินไปกู้นะ
เออเดินมา
โดนหมดแล้วขวาล่างโดนหมดแล้วนะ
ขวาล่างหายหมดแล้ว ตอนนั้นได้เหรอ ฮัลโหลพอมึงยิงคอแล้วมาหน่อยได้ป่ะคอดอกไม้หน่อยคอไกลหน่อย
ขยับอยู่หน่อยขยับแล้วป่ะ
จะกู้จะกู้
ยิงให้ ลบลบลบเดินเลยเดินเลยเดิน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 
ตัดให้หน่อยประดับบัวขาวพี่เต้ย
จะกู้จะกู้ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
จะตายมือก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูคุมไว้ตรงเนี้ย
จ่าตายจ่าตายชุบจ่าหน่อย
ต่อต่อต่อหันช่วยที่อื่นต่อ
สายเกิดสายเกิดสายเกิดตรงกลางตรงกลางหน่อย
หน่อยเล่นหน่อยหัวแดงเล่นหน่อยหัวแดง
พี่ต่อพี่ต่อพี่หลังพี่
ยิงช่วยตรงนี้
ไม่เคลียร์หลังไม่เคลียร์บ้านเราไม่เคลียร์พี่ต่อ
เล่นหน่อย
ล้มล้มกลางล้มกลางล้ม
กูล้มนะกูล้มนะเฮ้ยช่วยขวาบนหน่อยดิ
เกินหมดนะ
ไปไปเลยพี่
ปินพี่ปินพี่ปินมาช่วยตรงตรงเดิมก่อนมาช่วยเปลี่ยนปืนก่อนมันเกินหมด
มามาช่วยช่วย
ได้นะ
เกิดหมดนะ
เล็กเป็นไม้ดิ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 
เคลียร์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 
สนับหัวฟ้านะหัวฟ้าสนับนะ
คนไหนคนไหนคนไหน
ขอบอ่ะขอบวงขอบวงขอบวงขอบว
วงแดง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 เอาวงแดงหน่อย
แต่แล้ววง อาศัยวงนี้
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ตอนนี้นานเกินมาเป็นพ็อปไง
เอาคนนึงพี่นั่นแหละ
ซ้ำไม่ซ้ำซ้ำซ้ำหนึ่งต่อให้
ยิงตรงเขาไม่หน่อย
ซ้ำซ้ำ
สับเลย
สองคนเหรอแล้วคุณขวาหลังแล้วคุณขวาหลัง
ตายแล้วสนับ
ยืนตัวยืน รอยิงให้อยู่แล้วคุณแล้วคุณคนหนึ่งมาแล้วคุณคนหนึ่งมาแล้วคุณคนหนึ่งเล่นหน่อยเล่นหน่อย
สั่นสั่น
ยิงนะไม่ยิง
สับให้พี่สับให้
เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธเล่นให้กระสุนจะหมดละ
เล็กเล็กหลบเลย
ตีขวาล่างทำไมเปลี่ยนอาวุธหมดเลยวะเปลี่ยนเราเปลี่ยนกี่คนอะ
คม
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟรีเปลี่ยนสองถ้าฟรีเปลี่ยนสามอะ
ตรงเราคือคมคมเปรี้ย ไม่มีล้มปืนไม่มีล้ม
มีใครบ้างนะตีผมอะผมจำไม่ได้
มีโหดจริง
คือ ต้องไปกู้อ่ะแบบแป๊บเดียวเลยขวาหลังอ่ะ
อ้างโดนหมดเลยเว้ย
ใช่ขวาหลังใช่ผมหมายถึงขวาหลังอ่ะคือมันเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนอาวุธมาหมดเลยอ่ะ
ไม่เจ็บเลย
ผมได้
กูอยู่กูอยู่ซ้ายบนกูต้องวนมาขวาหลังปุ๊บแล้วกูก็วนไปตรงไอ้นั่นอีก
เออเข้าใจพี่แต่ว่า
ซ้ายล่างซ้ายล่างแล้วก็ขวาหลัง
คือ คือตี้ผมมัน ไอ้เหี้ยมึง มึงมึงมึงเปลี่ยนอาวุธกันหมดป่ะหรืออะไรมันก็มึง
คุยกันเลยนะที่มึงอ่ะมันสอบไม่ใช่คนหลักก็จริงแต่คือมึงต้องมาแทนอยู่นะนะ
เออคือมันไม่ได้คือเมื่อกี้ผมมีมีแค่ผมกับแพ้และคนหลักที่เหลือคนคนแกม คือที่มึงเงียบตอนนี้คือมึงมึงมึง
คุ้มได้สกรูเศษสกรู ถ้าเราปล่อยให้คนอื่นคนอื่นก็ได้เราก็เลยต้อง
รู้อะรู้แต่ว่า มันไอ้นี่ใช่ไหมมันโดนชิดใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนอาวุธออกมาสู้ แล้วเพื่อนก็ยิงให้อยู่กูก็มีจังหวะเล่นไงก็เลยเปลี่ยนมาเล่น
มันขาดอินโฟมันไม่รู้วะ
มึงต้องพูดมึงต้องพูดในวอลด้วยมึงจะทำอะไรอ่ะต้องพูดในวอล
คือคือจังหวะที่ที่คออยู่ไม่ไม่ได้ยินเสียงขวาล่างแล้วหันมาที่มันหมด ต้องคุยต้องบอกอ่ะ
คือกูหันมาอีกทีนึงแค่เคบอกว่าตายหมดแล้วขวาหลังอ่ะเก็ตป่ะหลังนั้นคืออยู่ตรงกลางก็เลยก็เลยต้องทยอยไปกู้กันสองคน
พี่โป๊เอ้ยไม่ใช่พี่พี่แพทผมไปเอา กระสุนได้ไหมพี่
โดนสนับโดนสนับไปประมาณ
เดี๋ยวผมอยู่หน้าทางออก
นั่นแหละไม่คือไม่คือไม่เป็นไรเว้ยแต่คือ
เดี๋ยวผมไป
คนที่ไม่ใช่คนหลักอะสุดท้ายอนาคตมึงก็ต้องมาเป็นเล่นทดแทนอยู่ดีอะเก็ตป่ะ
ไอช้อนฝากเอามาให้ด้วยดิช้อน
แต่มึงต้องเล่นพูดกันอยู่แล้วมึงต้องมึงต้องพูดสื่อสารกันหน่อยไม่ใช่มึงเล่นเงียบกันอย่างงี้เว้ยมันมันไม่รู้
เออต้องพูดเยอะ
เพื่อนมันคอเพื่อนมันคอช่วยกันไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่
ดูความกระหายของมันดิขนาดชนะมันยังต้องบ่นกันอะ